สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับ ผมไปสอนน้องๆนะครับผมที่ โรงเรียนนะครับผมทางจังหวัดมหาสารคามมานะครับผมคราวนี้เนี่ย น้องเป็นมือกลองที่เป็นมือกลองใหม่นะครับผมมือกลองใหม่แต่ว่าเคยเล่น วงโยมาเหมือนกันนะครับผมคราวนี้พอผมไปเห็นน้องตีเนี่ยผมก็เลยสังเกตเห็น ว่าน้องเนี่ย ใช้ไปทั้งมือเลยนะครับผมแล้วก็ ลักษณะการจับไม้นะครับผมที่ ดูแข็งไปนิดนึงนะครับผมมันดู เห็นแล้วรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นการจับไม้แล้วเป็นการตีกลองที่มือแข็งไปนะครับผมมันทำให้ สำเนียงในการตีกลองเนี่ยหนักเบามันก็ทำได้ยากนะครับผมคราวนี้ผมก็เลยลองให้น้อง รู้มาว่าน้องเนี่ยเป็นมือกลอง snare นะวงโยผมก็เลยให้น้องเนี่ยลองตีแบบ snare อยู่ว่าจับยังไงน้องก็ตีให้ดู นะครับปรากฏว่าพอเวลาให้ตี แบบวงโยน้องกลับ ใช้ข้อมือใช้นิ้วได้ อย่างดีเลยนะครับผมก็เลยอ้าว เวลาตีวงโยตีแบบนี้ทำไมเวลาตีกลองชุดไม่ตีแบบนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ามัน relax มากกว่านะครับผมวันนี้ผมเลยอยากจะมาพูดถึง การจับไม้กลองดูนะครับผมแน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะรู้มาก่อนแล้วว่าการจับไม้กลองเนี่ย มันมีหลายรูปแบบเลยถ้าจะพูดอธิบายง่ายๆก็คือมันมีหลายสำนักนั่นเองนะครับผมก็คือครูคนนี้เนี่ยเขาเรียนมาจากครูอีกคนนึงซึ่งสอนวิธีการจับแบบนี้ อีกคนนึงก็อาจจะเรียนมาจากครูอีกท่านหนึ่งที่สอนการจับแบบนี้นะครับผมก็เลยให้ชินกับการจับแบบนี้เนี่ยแล้วก็ สามารถแต่ถามว่าพัฒนาตัวเองนะครับผมสามารถสร้างเทคนิคต่างๆในการตีนะครับผม rudiment ต่างๆก็ใช้ได้นะครับรวดเร็วอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับผมรวมไปถึงเช่นเดียวกันกับผมก็เรียนมาอีกในรูปแบบหนึ่งนะครับผมก็ทำให้ผมเนี่ย ถนัดแบบนี้ที่เป็นปัจจุบันที่สอน ลูกศิษย์มาหลายๆคนแล้วก็รวมถึงที่สอนในเพจเช่นเดียวกันนะครับผมก็ถนัดแบบนี้คือผมเนี่ยเป็น จริงๆผมเล่นวงโยมาก่อนแต่ผมก็ไม่ได้เป็นมือกลองวงโยแบบจ๋าๆนะผมเล่น ตำแหน่งอื่นในวงโยแต่ด้วยความที่ เราครูพักรักจำนะครับผมแล้วเราก็อยากรู้สึกว่าไอ้ตี snare มันเท่ดีเราก็เลยไปลองหัดตี snare กับเพื่อน มือ snare ดูว่าเป็นยังไงนะครับผมเพื่อนก็สอนมานะครับผมเราก็ลองฝึกมารวมไปถึงครูเห็น เราสนใจก็สอนมาว่าต้องมีวิธีการจับแบบนี้แบบนั้นนะครับผมให้เราลองฝึกดูรวมไปถึงการได้เรียนรู้จาก หลายๆคนคุณครูหลายๆคนรุ่นพี่หลายๆคนเขาก็สอนมานะครับผมเราก็เลยชินการจับอารมณ์เหมือนเป็นมือกลองวงโยมาเช่นเดียวกันนะครับผมก็คือมันอาจจะแบบคว่ำมือนิดนึงนะผมจะชอบสอนแบบ จับอย่างนี้นะ ยื่นมือไปด้านหน้าคว่ำมือลงเอาดึงตัวกลับมา ลักษณะการตีก็จะ เหมือนคว่ำมือประมาณนี้เหมือนตีแบตเลยนะเหมือนตีแบตนะผมจะชอบสอนว่าเหมือนตีแบตเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งผมถนัดแบบนี้ถามว่าแบบผมดีที่สุดไหม ผมก็ ไม่สามารถตอบได้ว่าดีที่สุดนะครับผมแล้วก็คือคนที่จับแบบอื่นๆแล้วสามารถรีแลกซ์นะครับผมแล้วก็ทำเทคนิคต่างๆได้ดีนะครับก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้น ผมจะไม่ฟันธงหรือไม่การันตีว่าแบบไหนดีที่สุดเอาเป็นว่าใครถนัดแบบไหนหรือเรียนรู้มาแบบไหนนะครับผมก็เราก็ฝึกต่อยอดแบบนั้นไปแต่วันนี้ผมจะให้ตั้งข้อสังเกตให้แบบหนึ่งก็คือว่าการจับไม้กลองล่ะ เราต้องประมาณไหนนะครับผมการจับไม้กลองนะครับผมก็คือ เราเนี่ย มันแล้วแต่นะบางครั้งบางทีเนี่ยบางเพลงมันอาจจะจำเป็นต้องจับเข้ามาลึกหน่อยเพื่อต้องการ sound อีกแบบหนึ่งมาบางเพลงอาจจะ บางแนวเพลงหรือบางคนอาจจะจับที่ปลายหน่อยเพื่อต้องการ sound อีกแบบหนึ่งแล้วก็ต้องการใช้เทคนิคอีกแบบหนึ่งซึ่ง อะไรต่างๆพวกนั้นเนี่ยเป็นปลีกย่อยที่จะไม่พูดในคลิปนี้นะครับผมแต่สิ่งที่ผมอยากจะ ให้ข้อสังเกตกับเพื่อนๆก็คือการจับไม้กลองเราจับเนี่ยเราอย่าให้มันแน่นจนเกินไปแต่ก็อย่าให้มันหลวมจนเกินไปหลายๆคนชอบจับ สิ่งที่ไม่ควรเป็นเลยก็คือการจับแบบนี้ เอานิ้วชี้ไว้ตรงนี้ มันอารมณ์เหมือนตีระนาดเลยตีระนาดนะครับผมแน่นอนพอเอาไว้อย่างเงี้ยเวลาเราตี เห็นไหมครับมันจะ สะเทือนนิ้วเรา แล้วเวลาเราตีแรงๆอ่ะมันเจ็บนะครับเนี่ยมันเจ็บมาถึงนิ้วเลยนะ ซึ่งมัน อาจจะไม่ส่งผลดีต่อร่างกายนะแต่ระนาดเนี่ยมันอย่างนี้ไง มันไม่จำเป็นต้องแรงเท่าการตีกลองนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าใช้นิ้วแบบนี้ อันนี้ข้อสังเกตที่หนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับผมข้อที่2ก็คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอีกหลายๆคนชอบคือ นิ้วโป้ง นะครับผมนิ้วโป้งเราควรจะอยู่อย่างเงี้ยกับไม้ไม่ว่าเราจะคว่ำหรือเราจะนะครับผมเอียงแค่ไหนก็ตาม นิ้วโป้งจะต้องอยู่ประมาณอย่างนี้กับนิ้วชี้นะครับผมอย่าให้นิ้วโป้งเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ นะเห็นไหม นิ้วโป้งมันหลุดมาอย่างเงี้ย ลมพูดง่ายๆว่าอย่ากำแบบเนี้ย บางคนตีกลองแล้วกำแบบเนี้ยนะครับเห็นไหม เราต้องเอานิ้วโป้งนะประคองไม้ไว้นะฮะประคองไม้ไว้ ไม่ว่าจะท่าไหนก็ตามนะครับผม นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ต้องประคองไม้ไว้นะครับผมส่วน3นิ้วที่เหลือเนี่ยก็ไว้ทำเทคนิคต่างๆที่เป็น rudiment ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือ ข้อสังเกตในการจับ ไม้กลอง อีกต่อไปนะครับเราอย่าไปทั้งแขน น้องมือกลองที่ผมพูดถึงเนี่ยไปทั้งแขนเลย อย่างนี้เลยนะครับผม พอไปทั้งแขนนะครับผมถามว่าการไปทั้งแขนเนี่ยมันจะส่งผลเสียต่อการหนึ่งเลยสำเนียงที่ออกมามันจะแข็ง แล้วก็ผมเคยไปทั้งแขนเหมือนกัน คราวนี้ตอนนั้นไม่มีคนสอนนะแล้วเราตีมั่วๆโอ้โหปรากฏว่าเชื่อไหมครับว่า หน้ากลองเนี่ยบุ๋มเข้าไปเลยบุ๋มเข้าไปเลยนะครับเพราะว่าเราไปทั้งแขนแล้วเรากดแรง สองก็คือพอเวลาไปทั้งแขนเนี่ยตีฉาบเนี่ย โอกาสที่มันจะแตกมันก็สูงมากขึ้นเพราะเรา ไปทั้งแขนมัน แรงปะทะมันเยอะเราไม่ยอมสะบัด อย่างเงี้ย เห็นไหมสะบัดฉาบเสียงออกมาเสียงมันเหมือนตีแรงแต่เราตีเบาๆเอง กลับไปทั้งแขน นะครับผม อันตรายด้วยไปทั้งแขนนะครับผมก็ประมาณนี้ อย่าไปทั้งแขนอย่าไปทั้งแขนนะครับผมใช้ข้อมือใช้นิ้วนะครับผมให้มันรีแลกซ์ ประมาณนี้นะครับผมนี่คือ ข้อสังเกตในการจับไม้กลองที่ผมอยากจะแนะนำนะครับผมเพื่อนๆไม่ว่าเพื่อนๆจะจับรูปแบบไหนรวมไปถึงมือใหม่ด้วยนะครับผม ถ้าเราเรียนรู้แบบไหนมาเราก็ จับแบบนั้นต่อไปครับไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรมากนะครับผม แล้วก็แต่เราก็ต้องดูนะคือ อีกนิดนึงก็แล้วกันแถมอีกนิดนึงคือ ผมอาจจะชอบคว่ำมือแบบนี้ใช่ไหมแต่หลายบางครั้งหลายสำนักก็ นะครับผมมือประมาณนี้แต่แน่นอนว่าไม่มีใครทำมืออย่างนี้แน่นอน ก็คือ เนี้ยเอียงไปจนขนาดเนี้ยนะครับผมมันตีไม่ได้ เขาเรียกว่ามันผิดสรีระของคนอย่างนี้มัน ก็ยังถือว่า เป็นรูปแบบที่มันยังตีได้นะแต่ถ้าใครอย่างเงี้ย มันจะตียังไงวะ ถูกไหมเข้าใจไหมครับบางคนชอบทำอย่างเงี้ยโอเวอร์เกินไปนะครับมัน ผิดสรีระคนมันตีไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงต่อให้มันตีได้มันก็ตียากแหละโอเคนะครับพูดง่ายๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นผิดสรีระจนเกินไปอย่าให้มัน การจับไม้กลองเนี่ยมันผิดสรีระร่างกายจนเกินไปประมาณนั้นแล้วกันนะครับผมก็ลองไปสังเกตตัวเองดูนะครับผมว่าเป็นไปตามที่ผมพูดหรือเปล่าถ้าเป็นไปตามที่ผมพูดแล้วมันรู้สึกว่า ไม่ตรงเท่าไหร่ก็ลองปรับดูให้มันใกล้เคียงกับที่ผมพูดไปแล้วกันนะครับผมนี่ก็เป็นข้อสังเกตในการจับไม้กลองที่ผมอยากแนะนำในวันนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ใจกดติดตามเพื่อพลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ